สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนองานในหัวข้อช่างไฟฟ้า ก่อนอื่นเรามาแนะนำสมาชิกในกลุ่มกันก่อนค่ะ สมาชิกในกลุ่มประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวปพิชยา พรหมน้อยเลขที่ ยี่สิบ สอง นางสาวณชารี ภัทรศรีสโรจน์เลขที่ ยี่สิบสาม สาม นางสาวลลนาชัยหมาเลขที่ สามสิบสาม และดิฉัน นางสาวลักษิกา รัตนกาญจน์เลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ ช่างไฟฟ้าคือผู้ที่มีความชำนาญการเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าและระบบไฟฟ้า มีความสำคัญในด้านการติดตั้งระบบ รวมถึงการซ่อมแซมบำรุงแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งในด้านอุตสาหกรรมทั่วไป หรือแม้กระทั่งในครัวเรือนค่ะ หน้าที่หลักของช่างไฟฟ้าคือ การติดตั้งและดูแลระบบไฟฟ้าที่อยู่ตามอาคารบ้านเรือน หรือสถานที่ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย โดยจะทำการติดตั้งสายไฟ รวมไปจนถึงคัตเอาต์และสวิตช์ค่ะ
ประเภทของงานช่างไฟฟ้าแบ่งออกเป็น สาม ประเภท หนึ่ง ช่างไฟฟ้าซ่อมบำรุงทั่วไป หน้าที่ของช่างไฟฟ้าซ่อมบำรุงทั่วไปได้แก่ วางแผนการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า ตรวจสอบระบบไฟฟ้าตามแผนซ่อมบำรุง ซ่อมระบบไฟฟ้ากรณีมีการชำรุด ตรวจสอบประสิทธิภาพการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าในตู้ควบคุมไฟฟ้า และอบรมให้ความรู้ทั่วไปกับพนักงาน สอง ช่างไฟฟ้าติดตั้งระบบ หน้าที่ของช่างไฟฟ้าติดตั้งระบบได้แก่ ออกแบบระบบไฟฟ้าและติดตั้งระบบไฟฟ้าให้ได้มาตรฐาน วิเคราะห์การทำงานและความเข้ากันได้ของอุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละตัว ให้สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด พัฒนาระบบไฟฟ้าให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ และวางแผนร่วมกันกับช่างไฟฟ้าซ่อมบำรุง สาม ช่างอิเล็กทรอนิกส์ หน้าที่ของช่างอิเล็กทรอนิกส์ได้แก่ บำรุงรักษาและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ และใช้ทฤษฎีความรู้ หลักการ และกระบวนการทางอิเล็กทรอนิกส์มาออกแบบ สร้าง วิเคราะห์ วางแผน และบำรุงรักษาเครื่องอิเล็กทรอนิกส์
อยากเป็นช่างไฟฟ้าต้องเรียนอะไร โดยเราจะมีสองทางเลือกด้วยกันค่ะ หนึ่ง สายสามัญ จะเรียนในสายวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แล้วต่อระดับปริญญาตรีด้วยคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชา วิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ สอง สายอาชีพ โดยจะเรียน ปวช และ ปวส ในสาขาวิชาช่างไฟฟ้า แล้วต่อระดับปริญญาตรีในคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ ทักษะสำคัญของช่างไฟฟ้า หนึ่ง ความเชี่ยวชาญด้านเทคนิค ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับระบบและส่วนประกอบของไฟฟ้าถือเป็นสิ่งสำคัญในการรับรองการทำงานที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพของวงจรการติดตั้งไฟฟ้าต่างๆ ค่ะ โดยความรู้เชิงลึกที่ช่างไฟฟ้าควรมีก็คือจะเป็นพวกเกี่ยวกับวงจรไฟฟ้าและสายไฟ ความรู้ดังกล่าวเนี่ยจะทำให้การออกแบบติดตั้งและซ่อมแซมระบบไฟฟ้าเนี่ย ดีขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ต่อมาก็คือจะเป็นการอ่านและตีความแบบแปลน อย่างเช่น การอ่านแบบเทคนิคและพิมพ์เขียว ซึ่งเป็นทักษะพื้นฐานสำหรับช่างไฟฟ้า โดยเฉพาะช่างที่ทำเกี่ยวกับโครงการก่อสร้าง โดยทำให้ทักษะนี้เนี่ยสามารถทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ สอง การตระหนักรู้ด้านความปลอดภัย การตระหนักรู้ถึงความปลอดภัยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด โดยเรื่องด้วยปกติธรรมชาติของงานไฟฟ้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บางครั้งก็ส่งผลถึงแบบว่าความอันตรายถึงชีวิต ดังนั้นช่างไฟฟ้าที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงเนี่ยจะต้องให้ความปลอดภัยกับ ตัวเอง แล้วก็เพิ่มความน่าเชื่อถือของระบบไฟฟ้าได้อีกด้วย ต่อมาก็คือการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือ พี พี อี นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะถือเป็นการความสำคัญของชุดเครื่องมือด้านความปลอดภัยของช่างไฟฟ้า โดยสิ่งที่ควรใช้ก็คือถุงมือฉนวน แว่นตานิรภัย และเสื้อผ้าทนไฟ การใช้ พี พี อี ที่ถูกต้องเนี่ยไม่เพียงแต่ช่วยลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บ แต่ยังช่วยให้ช่างไฟฟ้าสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมั่นใจและมีความแม่นยำอีกด้วย สาม ทักษะการแก้ไขปัญหา ในงานไฟฟ้าเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หรือว่าแบบเราไม่สามารถคาดเดาได้ ทำให้ความสามารถในการรับมือ และความท้าทายที่คาดไม่ถึง การคิดหน้างาน เปลี่ยนแปลงหน้างานเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากของช่างไฟฟ้าค่ะ โดยการแก้ปัญหาถือเป็นทักษะหลักของช่างไฟฟ้า ต้องระบุและแก้ไขสาเหตุหลักของความผิดพลาดได้ โดยจะทำให้ไฟฟ้าเนี่ยและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ทักษะของช่างไฟฟ้าข้อที่ สี่ คือทักษะการสื่อสาร ทักษะการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ จะสามารถเชื่อมโยงสายสัมพันธ์ระหว่างลูกค้าและสมาชิกในทีมได้ โดยงานของช่างไฟฟ้าจะต้องมีการพูดคุยกับลูกค้าโดยตรง เพื่อทำความเข้าใจความต้องการของลูกค้า และจะต้องมีการรายงานถึงสถานการณ์ความเป็นไป หรือข้อผิดพลาดให้แก่ลูกค้าและทีมอีกด้วย ห้า การจัดการเวลา การจัดการเวลาถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ช่างไฟฟ้าสามารถทำงานได้ตามกำหนดของโครงงาน และจะสามารถลดโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดได้อีกด้วย หก การเรียนรู้และการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง สาขาเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นช่างไฟฟ้าจะต้องคอยติดตามข่าวสารและนวัตกรรมอยู่ตลอด และช่างไฟฟ้านั้นจะต้องมีการปรับตัวเพื่อที่จะรับมือกับทุกสถานการณ์ได้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ